เป็นเด็กอายุประมาณ10กว่าๆเองค่ะ แต่เขาตั้งเป้าหมายว่าอยากเป็นนักเต้นนะคะ ที่สำเร็จเป็นระดับโลกเลยนะคะ แล้วด้วยการตั้งเป้าหมายแบบนั้นนะคะ ก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะพิชิตรางวัลระดับประเทศ ทั้งที่เพิ่งเริ่มเรียนเต้นได้เลยนะคะ เพียง7เดือนนะคะ โอ้โห ฟังแล้วก็ขนลุกไปเลยนะคะ ดังนั้นอย่างแรกนะคะ เมื่อเป้าหมายของเขาเนี่ยใหญ่แล้วเนี่ยการ action เขาก็เลยใหญ่ตามนะคะ ก็มีข้อที่2คือสิ่งที่เขาทำแตกต่างจากคนอื่นนะคะ แม้สิ่งแวดล้อม จะไม่อำนวยนะคะ หรือแม้กระทั่งคนรอบข้างเนี่ยเห็นเขาฝึกหนักก็บอกว่า ให้พอก่อนอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนแม้กระทั่งคุณครูก็ตามแม้กระทั่งเขาบาดเจ็บที่เท้านะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่เคยพูดคำลบออกมาเลย เพราะเขารู้ว่าเป้าหมายเขาใหญ่ขนาดไหนใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่สองนะคะที่ พอเขามีเป้าหมายใหญ่แล้ว action เขาใหญ่เนี่ยเขาทำเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เขายืดเหยียดเขาทำสิ่งที่จำเป็นต่อการที่จะทำให้ตัวเขาเองเนี่ย ไปข้างหน้าเพื่อเป็นนักเต้นระดับโลกนะคะ ได้เร็วที่สุดกินข้าวก็ทำนะคะ เหมือนเขาหายใจนะคะ เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายไปแล้วนะคะ กินข้าวก็เหยียดขาไปด้วยนะคะโหสุดยอดมาก แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่างที่3เนี่ย คืออย่ามองที่เขาไม่ได้มองที่ข้อจำกัดของตัวเองนะคะ น้องคนนี้แล้วเขาก็ มองว่าจะไปต่อได้ยังไง เพราะจริงๆแล้วเท้าของเธอเนี่ยเป็นเท้าที่ไม่เหมาะต่อการเต้นบัลเล่ต์แต่กลายเป็นว่าน้องคนนี้เขาก็เลยมา ดูไม่กล่าวโทษครอบครัวด้วยที่เกิดมามีลักษณะเท้าแบบนั้นทำให้เต้นบัลเล่ต์ แล้วได้คะแนนดีๆระดับประเทศระดับโลกไม่ได้เขาไม่ได้โทษพ่อแม่ที่ทำให้เขาเกิดมาแล้วมีเท้าแบบนั้นแต่เขากลับ เดินหน้าต่อนะคะไม่ปริปากบ่นเลยแล้วก็ กลายเป็นเรียน modern dance แทนนะคะแล้วเอาดีที่สุดกับทาง modern dance แล้วกลายเป็นว่าเขาก็มองข้อดีจากการเต้นอีกแบบนึงเนี่ย ที่ละจากความฝันเก่านะคะแต่ยังมีความฝันใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมเนาะก็คือ modern dance ที่เขาบอกว่ากลายเป็นว่าการเต้นครั้งนี้ ทำให้เขารู้สึกมีฟรีสไตล์แล้วก็เข้าถึงความเป็นตัวตนของเขาแสดงอารมณ์ซึ่งเขาเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะในการที่แสดงอารมณ์ ต่างๆด้าน emotion ออกมาเนี่ยโอ้โหอันนี้คือปังมากอันนี้ก็ Rainbeau ก็เลยจะ เอามาเปรียบเทียบนะคะกับคนที่ทำธุรกิจอยู่นะคะว่าจริงด้วยนะคะถ้าเป้าหมายเราเซตว่าเราเป็นระดับโลกเนี่ยตอนที่ Rainbeau เริ่มธุรกิจใหม่ๆเนาะก็สำเร็จเร็วแล้วก็มันมาจากเป้าหมายที่เราคอยปรับเปลี่ยนนะคะตลอดเวลาว่าเราอยากจะนำธุรกิจดีๆนะคะแล้วก็ออกไปช่วยเหลือคนสัมผัสชีวิตคนทั่วโลกนะคะทำให้เราไปได้เร็วมากนะคะแล้วก็อย่างที่สองเนี่ย เราก็ มันเรื่องปัญหาเล็กๆ หรือแม้กระทั่ง ไป present ไป pitch อะไรอย่างเงี้ยแล้ว เจอคำปฏิเสธมั่ง เจอคำดูถูกบ้างนะคะ เพราะว่าเขาก็ไม่ผิดนะ เพราะเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่เราทำนะคะ แต่พอเขารู้ว่าเป็นบริษัท Unilever เนี่ยเขาก็ส่วนใหญ่ก็เปิดใจหมดแหละ แต่ส่วนใหญ่คนเขาก็จะมีกรอบความคิดเดิมๆของเขาอะเนาะ อันนี้เขาก็ไม่ผิด แต่สิ่งที่เราทำได้เนี่ย คืออย่างที่สองคือเรา action ใหญ่ไว้ก่อนนะคะ ด้วยความเชื่อ แล้วพออย่างที่สามเนี่ยอย่ามองที่ข้อจำกัดของตัวเองนะคะ ไม่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรที่บางทีอ่ะบางคนบอกพี่ไม่มีทุนไม่มีเวลา ไม่มีคนที่จะมาร่วมมือจับมือทำธุรกิจด้วย ไม่มีคน support สนับสนุนความคิดเราสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวเลยกับความสำเร็จของเรานะคะ ความสำเร็จของเราเนี่ยอยู่ที่เราสร้างสรรค์ยังไงนะคะ เพราะวันนี้คนสร้างจักรวาลนะคะ พระเจ้าเนี่ยสร้างเราให้สามารถมีอำนาจในการสร้างสรรค์นะคะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายท้ายคลิปนี้นะคะก็คือ ความสุขกับความสำเร็จนะคะ สร้างได้จาก คุณเลย คุณทุกคนนะคะเนาะประมาณนี้นะคะ ใช่กดแชร์ให้ด้วย รักทุกคนค่ะ สู้ๆไปด้วยกันค่ะ Rainbeau Gen YT บ๊ายบาย นี่อยู่ที่หุบเขานะคะ เป็นรีสอร์ทแถวบ้านนะคะ นะชื่อภูนภารีสอร์ทนะคะ เป็นรีสอร์ทที่ป๊าป๊า รักมากนะคะ พามาเที่ยวบ่อยๆนะคะ